ก็กราบสวัสดีนะจ๊ะเจอกับนายน้อยกันอีกแล้วนะผมก็วันนี้ปีใหม่แล้วนะครับ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพนะทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ลักกี้เนโกะนะครับนายน้อยก็มาจัดทุนที่ 1,190 นะก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้น้อยไปก็เดี๋ยวจัด bet 40 นะผมเปิดไปเลยนะ ปีใหม่เราก็ต้องใจใหญ่ๆนะเพื่อนๆนะผมก็รับชมเพื่อความสนุกนะอู้มาถึงก็จัดไปนะผมโอ้โห เปิดมาแบบเต็มเลยนะผมโอ้โหจัดไปนะโอ้โหลักกี้เนโกะเกินปุยมุ้ยวิไหลไม่หยุดนะเพื่อนๆเอาดิฮะ งามไส้แล้วนะครับวันนี้สุดยอดโอ้โหเปิดมาก็แบบเอาแล้วนะฮะ สวยเลิศนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากนายน้อยนะคนดูทุกท่าน อ่ะ3042นะกดข้าม super mega นะฮะโอ้ดีมากเวอร์มากนะครับผม เวอร์เกินไปไหมนะผมก็มาถึงก็จัดหนักจัดเต็มให้ผมเลยเนาะ ก็ค่อยๆไปนะผมวัยรุ่นทุนเยอะนิดนึงวันนี้นะครับก็ปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะเริ่มต้นปีก็ขอให้มีอะไรดีๆเข้ามากันนะครับทุกคนนะครับ ขอให้มีแฟน100 คนนะเพื่อนๆโอ้โหเกินปีมุยนะ มีเป็นร้อยนี่คงจะแย่เลยนะเพื่อนมันจะแบ่งเวลาถูกแล้วฮะเดือนหนึ่งนี่โอ้โหเอ้ยเอา scatter มาสวย นี่ไงอุ้ย scatter 6 ตัวนะโอ้โห14 หมุนเอาละเริ่มต้นปีก็มีอะไรดีๆมาเลยนะเพื่อนๆจัดไปฮะโอ้โห ค่อยๆไปแล้วกันนะเพื่อนๆ อะไรอ่ะอันนึงนะเพื่อนๆ อ่ะสาวๆทักมาเพื่อนแป๊บนึงนะ อ่ะไปกันต่อนะสาวๆทักมาเพื่อนแหม สาวๆคิดถึงผมมั้งนะอ่ะไปลุยกันนะผมนายน้อยก็ขอทุกคนให้ติดตามผมหน่อยนะปีใหม่แล้วนะก็ขอติดตามกันรัวๆกันเยอะๆเนาะทุกคนนะครับก็ถ้าอยากเล่นตามนายน้อยก็เหมือนเดิมนะผมอยู่ใต้คลิปของนายน้อยเลยนะฮะ ก็จัดกันมาเพื่อนๆลุยกันเลยนะไปกันยาวๆเนาะทุกคนนะไปจัดหนักจัดเต็มให้ผมหน่อยนะ โหจะดูแบบฟรีมันเกลือๆเนาะแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ได้อยู่ได้อยู่ไหลอยู่นะ อ่ะมาวันก้อนโตนะผมกดข้ามไป924นะ22หมุนแล้วเอ้ยคูณ22แล้วอะเพื่อนๆอ่ะคูณ24ไปแล้วอ้าวคูณเข้าไปขอดีๆหน่อยดิเพื่อนโอ้โหมันจบว่ะ กำลังมาสวยๆเลยนะไม่เป็นไรฮะแค่นี้ก็ได้อยู่ อ่ะ1788นะผมก็ไปกันต่อยาวๆแล้วกันนะครับคนดูทุกท่านนะ ไปต่อ30หมุนนะฮะ <coughs> โอ้รู้สึกมันจะดูดๆนะ โอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะเพื่อนๆแค่นี้ก็แบบโอเคแล้วแหละผมว่านะครับก็อยากเล่นตามก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเคยนะครับคนดูทุกท่านนะฮะโอ้ยแมวโนโกะไอ้เนโกะไอ้ถูกแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ยเพื่อนนะโอ้โหไหลไปนะวายมาแบบนี้ก็งามไปเดี๋ยวจัดไปนะถ้าเสียงดังหรืออะไรก็ขออภัยกันหน่อยแล้วเพื่อนๆนะ ก็ลุยกันต่อยาวๆนะครับผม ก็ขอไม่มากขอไม่น้อยนะฮะ วันนี้ก็ปีใหม่น้อยๆก็ไม่มีอะไรจะให้นะผมก็เดี๋ยวจะหากิจกรรมมาให้ทำกันแล้วกันนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ โอเค ลุยกันต่อ โอ้โห ดูทรงมันจะดูดๆนะครับผมดูจากทรงละ โอ้โหเกินปุยมุย อ่ะเลิศคูณเข้าไปนะผมไปโอ้โหช็อตนี้โคตรสวย เอาละผมจัดไปคูณ10เข้าไปอีกอุ้ยคูณ18อุ้ยเอาละขอแมวขอแมวอุ้ยเอามาได้ลุ้นได้ลุ้นแมวข้างหน้ามาเหอะเพื่อนแมวอ่ะแมวอู้ขอแมวไม่มาเอาขอได้ไหมล่ะตัวเดียวแมวแมวโอ้ย เอารางวัลก้อนโตจัดกันไปแล้วนะเพื่อนแมวไม่มานะไม่เป็นไร โอ้โหสวยไม่สวยเลิศมาก รางวัลก้อนโตนะผมกดข้ามไปเลย5128นะฮะ สวยๆค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห เงียบกริบเลยนะผม นิ่งเงียบ โอ้โหทุกคน ผมอยากซื้อ free spin ว่ะเพื่อนๆ ผมอยากซื้อ free spin ว่ะซื้อดีไหมครับคนดูทุกท่าน ผมคิดไม่ออกว่ะเพื่อนๆจะซื้อดีไหม อ่ะขอให้มันไหลไปก่อนแล้วกันค่อยคิดว่าจะซื้อดีไหมนะฮะ ไปกันต่อครับ ผมขอ free spin นะก็อ้าวมาเฮ้ยได้ลุ้นว่ะเพื่อนอีกตัวเดียวเท่านั้นเพื่อน scatter scatter เพื่อนรักแมวเนโก้ฮึบมาแล้วอุ้ยจัดไปนะ combo ต่ออีกสวยไม่สวยเลิศไปนะผมไปกันต่อนะขอรัวๆขอรัวๆบอกเลย โอ้ยมากี่ตัวแล้วอะ1 2 3 4 5 5ตัวนะเพื่อนๆ เอาละงามไส้แล้วแบบนี้ก็จัดไปนะผม เดี๋ยวฮะไปกันเลยเริ่มไปเลยนะเพื่อนโอ้โหพูดแบบว่าอยากจะให้มาแม่งก็มาจริงๆนะ ก็ขอดีๆแล้วกันปีใหม่แล้วอะนะครับอย่าดูดอย่าเกลือนะผมแค่นี้พอเกินจุยมุ้ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นายน้อยด้วยนะขอแค่คนละ1ไลค์1 subscribe แค่นั้นเองนะฮะ ไม่เกินใจคนดูทุกท่านหรอกมั้งนะครับนะ อ่ะคูณเข้าไปครับผม สวยคูณต่อนะโหไหลดีเลยนะแบบนี้จัดไปนะเพื่อนๆ คูณ16ไปแล้ว เหลือ5หมุนนะโอ้ปีนี้อยากเกลือก็พอนะกดข้ามไปนะ2 4 2 4อุ้ยเลขสวยแว่ ไปฮะเคมาอุ้ยสวยสวยสวยมากเอาสุดไม่เอาทรงนะผมทุกคนคนดูนะกดข้ามเลย1664นะ เลขโคตรตึงนะเมื่อกี้นะ ไปฮะคูณไปเรื่อยๆสวยช็อตนี้นะงามไส้วายมาต่อยังไงล่ะฮะโอเค10สวยหูยปากสมพรนะผมเลิศมากเอาละโอ้ยรางวัลก้อนโตไปแล้ว1944นะเหลือ3หมุนนะเพื่อนๆก็มาลุ้นไปด้วยกันนะผมว่ามันจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะคนดูทุกท่านนะวันนี้ก็โอเคเลยนะเต็มคาราเบลจริงๆนะผม ไปฮะเหลือ1หมุนนะโหแล้วเราขยับ bet 40ตั้งแต่เริ่มเลยนะเพื่อนไม่ได้ปรับเลยนะ ไปฮะโอ้ยังไหลต่ออยู่นะโอเคเลิศ นะฮะโอ้โหอ่ะรางวัลก้อนโตกดข้ามไปนะ ก็จบอยู่ที่เท่าไหร่ครับอ่ะดูยอดรวมกันนะอ่ะ7536นะผมขอตัวลาเท่านี้แล้วกันนะครับคนดูนายน้อยก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายนะผมขอมีความสุขมากๆอย่าลืม subscribe กระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งบ๊ายบาย